เกิดอะไรขึ้น ฉันตามไม่ทัน เอาเข้าไป เอา เอา เย้ย อย่าไปดึบเขา อ่ะ ถ้าเห็บขึ้นไม่ช่วยมึงนะ อ่ะ เอา เอา ไอ้แดง เฮ้ย ไอ้นี่ก็ลุกหนัก เอา เอา เอาเข้าไป กรรมการก็ไม่ช่วยเลย เออ เฮ้ย เฮ้ย มันทำพันธุ์กับเอ็งไม่ได้